สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องร่อนแบบ ทู in วัน นะครับ ซึ่งสามารถจะเป็น มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ในการหมุนได้นะครับ แล้วก็จะสามารถใช้นะครับ ด้ามจับเป็นตัวมือหมุนโดยไม่ใช้ไฟฟ้าแทนนะครับ โดยปกติเครื่องให้ไปครับ ก็จะเป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ในการหมุนนะครับผม ในการถอดประกอบนะครับผม จะเปลี่ยนเป็นแบบไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ก็จะมี สอง จุดนะครับ สาม จุดในการถอดนะครับ ก็คือ หนึ่ง จุดแรกนะครับ ตรงนี้เราจะใช้ประแจตัวนี้นะครับ ในการไข นะครับ แล้วก็จุดนี้ครับ ตรงกลางแกนกลางมอเตอร์ครับ เราก็จะใช้ไขควงสี่แฉกนะครับ ในการไข แล้วตรงนี้ครับ เป็นสายไฟเราก็ใช้มือดึงนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้ตัวนี้ครับ ในการไขครับ จุดแรกนะครับผม โดยการหมุนตามตามเข็มนาฬิกานะครับผม สองด้านเลยนะครับผม หมุนเสร็จแล้วก็ ใช้มือไขออกมานะครับผม ถ้าหมุนเอ่อถ้าไขไม่ยากก็อาจจะไขตัวนี้เพิ่มด้วย อันนี้จะหมุนหมุนเข็มตัวทวนนาฬิกานิดนึงครับ เสร็จแล้วครับผม เราก็จะมาไขตรงกลางครับ แกนกลางมอเตอร์นะครับผม โดยใช้ไขควงในการหมุนครับ ก็จับมือครับ มือนึงก็จับ ข้างล่างมันจะเป็นน็อตหางปลานะครับ อีกมือนึงไอ้ตรงหัวน็อตก็จะใช้ไขควงในการไขนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไขออกมานะครับ ครับผม คู่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม มีน็อตหางปลาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ใช้ไขควงไขนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาจะถอดปลั๊กสายไฟนะครับผม เราก็ใช้มือข้างนึงจับฝั่งนี้ครับ เป็นตัวผู้นะครับ อีกตัวหนึ่งจับตรงนี้ครับ เป็นตัวเมีย เสร็จแล้วเราก็ดึงนะครับใช้สองมือนะครับ อันนี้ผมมีมือเดียวเพราะว่ามือนึงถ่ายกล้องอยู่นะครับ พอดึงออกเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็อ่า ถอดนะครับผม โดยการขยับ ขยับซ้ายขวานะครับ ออกมาแล้วนะครับผม ก็จะเก็บตัว น็อตตัวนี้ไว้นะครับผม กันหายนะครับ เป็นชุดของมันนะครับ อ่าสองตัวนี้เราใช้อยู่นะครับผม เพื่อมาใส่ตัวนี้นะครับผม ในการใส่ก็คือตัวนี้สังเกตว่าขยับเข้าได้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้ ยัดเข้าไปนะครับผม โดยการจับตรงจับจับตรงนี้นะครับ จับตัวนี้นะครับ จับตัวนี้ครับ และมืออีกข้างหนึ่งก็ มือข้างนี้ครับก็ดันเข้าไปครับดันสองด้านนี้ครับตรงนี้กับตรงนี้จับดันเข้าไป ปุ๊บก็จะได้รูตรงกันนะครับก็รูจะทะลุสังเกตครับมีแสงเข้าไปได้อ่ะ รูทะลุแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะใส่น็อตตัวนี้เข้าไป แกนกลางนี่ครับแกนกลางของมอเตอร์ตัวนี้แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแทน แล้วก็หมุนน็อตหางปลาเหมือนเดิมครับผม น็อตหางปลาก็จะอยู่ข้างด้านล่างนี่นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็หมุนใส่เข้าไปนะครับ ใช้สองมือนะครับผม โอเคครับพอหมุนเข้าไปแน่นก็เสร็จแล้วครับก็หมุนได้ปกติตรงนี้เราก็อาจจะเก็บ ตรงนี้ขยับนิดนึงครับขยับก็เก็บ สายก็จะเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้เกะกะอะไรนะครับ ครับก็จะเป็นแบบระบบแบบมือหมุนโดยไม่ใช้ไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม คราวนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกลับนะครับผม สาธิตในการเปลี่ยนกลับก็เหมือนเดิมนะครับผมในการเปลี่ยนกลับก็ถอดออกเฉยๆครับ ถอดน็อตแกนกลางนี่ออกนะครับผม ถ้าไขตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไขแน่นนะครับผมเพราะว่า อันนี้เป็นแบบระบบมือหมุนไม่ค่อย นี่มาก เราก็ถอดออกมานะครับผม ครับ ถอดมาแล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวมอเตอร์เราเหมือนเดิมนะครับออกนะครับผม ลืมเอาด้านจับออกนะครับถอดด้านจับออกนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปใส่ฝั่งนี้นะครับผมตัวที่มีแดงๆไม่ใช่ใส่ด้านนี้นะครับ ใส่ฝั่งนี้นะครับ ครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป ขยับไปนะครับ นะครับ ก็สังเกตว่าจะตรงนี้ก็จะยืดออกมาครับเพื่อจะใส่น็อตกลับ แล้วเราก็ไขน็อตครับ เข้าไป ให้แน่นก็ใช้ประแกในการไขนะครับผมอันนี้ก็จะไขทวนเข็มนาฬิกาแล้วครับ นะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ จับตำแหน่งให้ตรงกับรูแกนกลางนะครับผม อันนี้มองรูให้ดีๆครับมองเหมือนกันครับให้ทะลุครับสองด้าน แล้วก็จึงใส่ตัวนี้ลงไปนะครับผม ก็อาจจะต้องหมุน ซ้ายขวาซ้ายขวาไปนะครับแล้วก็ครับจนลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่น็อตหางปลาลงไปนะครับ ก็จะใช้ไขควงไขให้แน่นนะครับผม อีกมือนึงจับด้านล่างจับน็อตหางปลาไว้แล้วก็อีกมือนึงก็ไขข้างบนนะครับ ไขตามเข็มนาฬิกา โอเคครับผม แล้วก็เหลือปลั๊กนะครับ ตรงนี้ เสียบนะครับ ใช้มือนึงจับอันนี้นะครับผม อีกมือนึงจับตัวนี้นะครับผม แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ นี้ขยับ ใส่เข้าไปจนสุดนะครับ มันจะมีเสียงดังกึกนะครับผม ถ้าใส่ไม่เข้าก็แปลว่าอาจจะต้องสลับด้านนะครับ ใส่จนสุดนะครับผม จะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ ถือว่าโอเคแล้วครับ จากนั้นก็เสียบปลั๊กแล้วก็ปลดสวิตช์ใช้ได้เลยนะครับผม ครับ ขอนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ